หก อวัยวะสำคัญช่วยสร้างเลือดดีเพื่อสุขภาพดี หนึ่ง ไขกระดูก มีหน้าที่สร้างเม็ดเลือดสำคัญ ถ้ามีความผิดปกติเกิดขึ้นที่ไขกระดูก ก็จะกระทบต่อการสร้างเลือด ทำให้โลหิตจาง ติดเชื้อง่าย หรือมีเลือดออกผิดปกติ สอง หัวใจ มีหน้าที่สูบฉีดเลือด นำพาออกซิเจนและสารอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ถ้าเลือดน้อย เลือดจาง หัวใจและกล้ามเนื้อหัวใจก็จะอ่อนแรง สาม ปอด ทำหน้าที่ฟอกเลือดดำ เปลี่ยนเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียออกไป รับเอาก๊าซออกซิเจนมาแทน เลือดดำจะกลายสภาพเป็นเลือดแดง แล้วถูกหัวใจสูบฉีดไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายต่อไป สี่ ตับ เป็นคลังกักเก็บเลือด มีความสำคัญต่อระบบไหลเวียนเลือดมากค่ะ ทั้งปรับปริมาณของเลือดร่วมกับหัวใจ ทั้งยังส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด โดยจะทำการสร้างเม็ดเลือดแดง และตับจะทำการรีไซเคิลสารจากเม็ดเลือดแดงที่ถูกทำลายที่ม้าม ห้า ม้าม จะช่วยในการกำจัดสิ่งแปลกปลอม โดยเฉพาะเชื้อโรค เป็นที่กักเก็บเลือดรองลงมาจากตับ สร้างเม็ดเลือดขาว สร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง ทำลายเม็ดเลือดแดงที่หมดอายุ หก ไต มีหน้าที่ในการสร้างสารที่จะช่วยควบคุมความดันโลหิต และผลิตสารที่จะกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดแดง ดังนั้นเมื่อไตทำงานน้อยลง มักเกิดปัญหาความดันโลหิตสูงและโลหิตจาง เลือดเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญของร่างกาย หากเลือดหนืด เลือดน้อย เลือดพอง เลือดคั่ง หรือโลหิตจาง ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อม แก่ก่อนวัย และหากปล่อยไว้ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือดและเสริมสร้างพลังชี ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี คัดเลือกอือเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคนบำรุงพลังชี เพื่อเสริมสร้างเลือดและพลังชีเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณคุณภาพการไหลเวียนและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า